ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มติดตามนะครับของ Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u4panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางจะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้แบบนี้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ Facebook นะครับ เพิ่มติดตามโปรไฟล์นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวที่ 3 นี้ให้ดูนะครับ ด้านหน้าจะมีเลขแจ้งนะครับ 3225 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ อันในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้คลิกที่โปรไฟล์แบบนี้นะครับ ขอคัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ10ไลค์เนี่ย10 ผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก 100 ผู้ติดตามให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ 1.6 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ และทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ พอเข้ามาหน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้ทำงานไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเริ่มทยอยขึ้นบ้างยังนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ นี่นะครับ จากที่สั่งซื้อไปนะครับ ก็ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มผู้ติดตามนะครับ Facebook Profile นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ